Yo what's up สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมกับเกม Roblox แบบ Anime Rangers X กันอีกแล้วนะครับ ต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะครับ ซึ่งผมนะก็ได้ทำการสุ่ม ตู้ลุยนะครับมาเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับมันช่าง หล่อเท่จริงๆนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเล่นซีรีส์กากไปเทพต่อนะครับผมก็ น่าจะเป็นคลิปดองนะครับ น่าจะลงช้าหน่อย โอเค เดี๋ยวผม จะไปทำการลง story นะครับ ซึ่ง story ที่ผมเล่นก็น่าจะเป็น story ที่3ละโอเค เดี๋ยวขอไปลง story ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวมาตัดให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวไปลง story ก่อน ครับผมก็ได้ออกมานะฮะมาดูมารับ quest มารับของพวกตรงนี้ต่างๆนะผมมารับแล้วก็มาเช็คตู้ครับผมเพราะว่าตอนนี้ตู้รีแล้วนะมาดูกันว่าตู้อะไรนะครับ โอ้โหลุยครับ ซึ่งผมเพิ่งสุ่มไปเองนะฮะจาก EP ที่แล้วอ่ะเนาะโอเค ผมจะมาอัพตังตรงนี้นะครับผมใส่ไปเลย นะครับแล้วก็รับตรงนี้หน่อยน่าจะได้เยอะแล้วแหละใน100นะฮะก็ยังดี ก็ดีกว่าไม่ได้สักอันนะทุกคนนะครับ แล้วก็ ยัดเลเวลไว้กับน้องลุยเรานะครับผมเพราะว่าตอนนี้ลุยคือตัวแบกของทีมนะฮะ ยัดไปเลย ได้มาพี่เวล12โคตรเลยโคตรเลย โอเค นี่มานี้ทุกคน โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมนะฮะจะไปทำการลง story เอา story อีก story หนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองลงมาละดูนะครับ โอเค เดี๋ยวขอตัดไป ตอนที่มันมีอะไรน่าสนใจนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากเอา story มาตัดในคลิปนี้นะ โอเค จะตัดไปเลยละกันครับผม ตัดมาตอนที่มีแบบ สิ่งที่มันน่าสนใจนะ โอเคครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการไปดู story นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับลงไม่ผ่านนะทุกคนเห็นแบบเนี้ย เนี่ยนะผมลงไม่ผ่านนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมน่าจะคิดหาวิธีนะ โอเค ผมออกมานะครับ มาดูว่า quest สำเร็จหรือยังนี่ตรงนี้ครับ ได้นี่รับเลยโอ้โหเป็นหวานหวาน แล้วก็ตรงนี้ครับ ได้ reroll มา6อันว้าวแจ่มมากครับ ตอนนี้ตู้ยังไม่ดีนะฮะ ตู้ยังไม่ดีตู้ยังไม่ดี ผมก็อัพอันนี้ไปนะครับ เอามานี้ไป นะครับ โอเค ตรงนี้ด็อกเตอร์มานะครับผมแต่ผมน่าจะยังลงไม่ผ่านนะครับ มันต้องใช้ตัวโหดอ่ะโอเค เดี๋ยวผมมาทำการสุ่ม ก่อนจะสุ่ม reroll สุ่มไม่มีนิ้วนะฮะ มาผมจะทำการสุ่ม reroll นะครับผมก็ มาดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไรบ้างนะครับผมโอ้โหเกลือ ขอ damage ได้ไหมอยากได้ damage เลือดเหรอ ไม่ค่อยดีนะ เลือดอีกแล้วครับคนเลือดอีกแล้วของโคตรเกลือ ระยะโอ้โหแต่ละอย่างครับ อุ้ยเมื่อกี้ 0.1 มานะครับแวบแวบแวบถ้าได้ 0.1 ก็ดี ขอว่าปีกได้ไหมอ่ะคุณดูเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเปิดตรงนี้เราจ้องมันเนี่ยมันจะได้ไป ดูดิมันจะจริงไหมไหนวะ 4แล้วทุกคน10ครับผม แต่ละอย่างครับยังไหนดีๆทั้งนั้น เนี่ยปีกก็ได้เนี่ยเพื่อนเลิฟค้างค้างค้างวันนี้ไม่ต้องมาโอ้โหเมื่อกี้จะได้แล้ว ไม่ออกแล้วแหละผมว่า บวก damage 10เอามาทำไมเนี่ย เอามาทำมาตอกอะไรวะ โอเคก็ไม่ได้นะครับผม ไม่ได้ buff ดีๆเลยนะเดี๋ยวผมก็น่าจะมาใส่เวลให้กับนี่ก่อนเลยมาใส่เวลนะครับ ใส่ไป ได้ โอ้ไม่ได้ เวลไม่เพิ่มนะครับผมเวลไม่เพิ่มนะ ตอนนี้ตู้น่าจะยังไม่รีนะครับตู้น่าจะยังอันนี้ไงใช่ ยังไม่รียังไม่รี ผมว่าดูตัวในกระเป๋านะครับว่ามีตัวไหนนี่มัน พอจะเอาไปรับตีนได้บ้างนะครับก็น่าจะหาดูก่อนนะ ไม่มีเลยอะทุกคน นั่นดิ ไม่มีเลยอะทุกคน เดี๋ยวผมมาดูก่อนก่อนหน้านี้ผมมีทันจิโร่นี่หว่า ทันจิโร่มันอีโวง่ายนะครับผม เดี๋ยวขอดูก่อนนะ นี่ไงทันจิโร่ใช้ต่างหูนะฮะ ผมดูก่อนว่า ต่างหูมันใช้ของเยอะไหม โอ้พระเจ้า โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปลง challenge ดูนะครับผม challenge ตรงนู่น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  ไม่รู้จะลงผ่านไหมเดี๋ยวขอไปลงสักตาหนึ่งก่อนถ้าไม่ผ่านก็เดี๋ยวน่าจะไปลง story แล้วก็ เดี๋ยวน่าจะเอาช็อตแจ๋วๆไม่ดูเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวผมขอลองลงดูก่อนนะไม่รู้จะผ่านไหมมา นี่ผมก็ลงผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวผมนะฮะจะตามผมจบประมาณ1 นาที 8นะครับก็เดี๋ยวน่าจะตั้ง auto click ไว้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวขอไปลงอันนี้ น่าจะตั้งไว้สัก1 ชั่วโมงนะเพราะว่าตอนนี้เวลาที่ผมอัดคลิปคือ 3 ทุ่มครึ่งนะครับน่าจะตั้งไว้สักครึ่งชั่วโมงโอเคเดี๋ยว ผมขอตั้ง AFK ไว้เลยละกันโอเคก็ ตัดไปช็อตต่อไปเลยละกันที่มีช็อตดีๆนะโอเคตัดไปเลย โอเคครับผมก็ตอนนี้ผมได้ทำการลง challenge นะครับก็ AFK ไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มนะครับผม โอเคเรามารับของกันก่อนอุ้ยของดีนะครับ รับไปรับไปฮะ ทำไมเกมมันค้างวะทุกคนนี่ผมได้ตัวละครแล้วนี่ไง เดี๋ยวเราน่าจะได้เอามาใช้มาดูตู้กันดีกว่าทุกคนตัวอะไรมานะครับผม โหมด ถ้าโบลี่มานี่จะแจ่มมากนะครับได้โบลี่ วิได้กุญแจมา3อันนิ้วนะฮะนิ้วอีก3อันโอเคเรามาลอง re stat ดูดีกว่าว่าจะได้ ของดีไหมนะครับ damage ยังมัน ดาวลุยลุยลุย นี่ลุยอยู่นี่ damage ยังไม่ค่อยถูกใจผมนะฮะ ลองหาอันนี้มันดีกว่านี้ อุ้ย เอสลบหวานเจี๊ยบ แล้วก็นิ้วนะครับ ดูนี่ผมจะเน้นเป็น damage เป็นหลัก นะฮะ มา โอ้โหไม่ดีเลย โอ้ย โอ้โห ไม่ใช่แล้วเกลือจัง นะครับตอนนี้ผมเวล8แล้วน่าจะอัพได้แล้วแหละทีนี้ เกมมันหน่วงมากเลย นะครับนี่เมื่อกี้ผมได้ตัวละครมาใหม่อีกหนึ่งตัวนะ โอ้ใช้ตังค์วาง 1,200 เลย เยอะจัง เอาเป็น นี่ แล้วก็เอานี้เข้ามา น่าจะชิวได้นี่ครับผมนี่ไงจะทีมนะครับผม โอเค โอเคเดี๋ยวผมลองขอดูก่อนนะว่ามีว่าเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวผมน่าจะลง story นี้ให้จบแล้วก็น่าจะปิดคลิปนี้แล้วนะครับผม นี่โอเค นะครับผมเดี๋ยวผมขอไปทำการลง story ก่อนละกันนะครับผมโอเค ไปเดี๋ยวขอลง story กัน โอเคครับผมก็ได้ลงอันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครบทุกด่านแล้ว น่าจะลงได้แล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาต่อ EP หน้าละกันนะครับผม นะค่อยมาต่อ EP หน้านะครับผม เดี๋ยวผมดูก่อนว่าตู้รีหรือยังน่าจะยังมะเนี่ยยังเนี่ย โอ้ยังสุ่มไม่ได้เลยมันต้องเป็น15นะครับผม ขอรับ quest ก่อน อุ้ย เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราลองสุ่มดูดีกว่านะครับเผื่อแบบจะดวงดีไง ปิดก่อนปิดคลิปนะครับผมก่อนปิดคลิปไงอุ้ยเมื่อกี้ 0.1 มาอันแรกเลยครับผม มา ไม่หวังอะไรแล้วชีวิตผม มีแต่เกลือครับ เรียบร้อย โคตรเกลือ นะครับผม เกลือสุดๆโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืม subscribe และแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน EP หน้าครับบ๊ายบาย